สวัสดีค่ะ เอ่อ กลับมาเหมือนเดิมนะคะหนังหน้าเดิมๆแต่ว่าก็ยังชุดเดิมๆนะคะเพราะว่าปกติแล้วถ้าแม่ไหย่น้อยอยู่บ้านนะคะก็จะใส่เสื้อยืดตัวนึงก็ เสื้อยืดตัวเดียวก็ตามวิถีชีวิตเนาะค่ะบ่แม่นว่ากะแดว่ามาเป็นเมียฝรั่งหรือว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วก็จะใส่เสื้อตัวเดียวบ่แม่นค่ะอันนี้สัญญาและสาบานเลยค่ะถามลูกแม่ไหย่น้อยได้แล้วก็ถามอดีตสามีได้เนาะค่ะว่าโดยปกติแล้วแม่ไหย่น้อยเป็นคนใช้ชีวิตแบบนี้อีหลีเป็นคนที่แบบว่า เสื้อตัวเดียวก็อยู่บ้านได้อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็คืออยากแต่งให้สวยแหน่แต่ว่าก็คงบ่สวยเท่าใดดอกค่ะก็ ก็ช่างมันเนาะค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งในคลิปนี้ที่แม่ไหย่น้อยสิมาคุยต่อจากคลิปที่ผ่านมาก็คือแม่ไหย่น้อยบอกแล้วว่า ชุดนี้นะคะจะถ่ายทำคลิป เดียวอ่าถ่ายทำชุดเดียวแต่ทำคลิปเยอะๆนะเพราะว่าปกติแล้วแม่ไหย่น้อยถ้าปกติถ้าอยู่บ้านแล้วแม่ไหย่น้อยบ่ค่อยแต่งตัวค่ะทีนี้บางคนถ้าติดตามแม่ไหย่น้อยโดยจริงๆก็สิเห็นสภาพที่ว่าซกมก <laughs> ก็เห็นอยู่เนาะค่ะอันนี้สภาพที่ว่าดูดีแน่จักหน่อยหยังซี้เนาะค่ะ ทีนี้ก็จะเว้าถึงว่าเออมีคนมีมีหลายๆคนเนาะค่ะในในแฟนเพจ เอ่อใน ใน Google แล้วก็ใน YouTube เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ หนึ่งคำแนะนำสองคำติชมสามคำแสดงความรู้สึกหรือว่าแสดงความคิดเห็นจั่งซี้แม่ไหย่น้อยนี่ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ แล้วก็สิขอขอบคุณพี่น้องแรงอีหลีจากใจจ้ะจากใจอีหลีค่ะคือว่า ถ้าเราเฮ็ดอิหยังลงไปแล้วบ่มีบ่มีคำติชมบ่มีคำติบ่มีคำชมบ่มีสิ่งที่ว่าผู้คนเพิ่นมาแสดงความคิดเห็นอิหยังจั่งซี้แสดงว่าเรานี่เป็นคนที่ไร้ค่าแรงเดะพี่น้อง แต่ว่าพอที่เฮ็ดอิหยังลงไปแล้วก็มีพี่น้องเข้ามาทักทายแล้วก็มีพี่น้องเข้ามาเว้ามาจาเว้าจาม่วนนัวหัวโฮแซวกันเนาะแล้วก็มาทักทายกับแม่ไหย่น้อยว่าเออเจ้าอิหยังจั่งซี้อั่นให้ถามแหน่ว่าเจ้าป่วยจริงบ่จริงค่ะแล้วก็มีคนถามว่าเออแม่ไหย่น้อยอยู่ไหนแม่ไหย่น้อยอยู่สวีเดนค่ะถามว่าแม่ไหย่น้อยเป็นคนที่ใดคะแม่ไหย่น้อยเป็นคนศรีสะเกษ เป็นคนอีสานใต้ จริงๆจ้ะแต่ว่า อ่า แม่ไหย่น้อยเป็นโกนเลียวเนาะค่ะบ่แม่นโกนขะแมเนาะค่ะแต่ว่าโกนขะแมหรือว่าโกน โกนขะแมโกนส่วยหรือว่า อ่า จะเป็นพี่น้องลาว ลาวอีสานหรือว่าเป็นส่วยเป็นเยอหรือว่าเป็นโกนขะแมเนาะค่ะเฮาก็เป็นพี่น้องนำกันเนาะค่ะแต่ว่าแม่น้อยเนี่ยบอกได้เลยว่าแม่น้อยเป็นลูก เป็นลูกคนไทย แต่ว่าเชื้อสายแม่น้อยก็บ่แน่ใจแต่ว่าถ้าถามว่า จริงๆแล้วแม่น้อยแม่ไหย่น้อยเป็นคนที่ใดคะเป็นคนศรีสะเกษเขตอีสานใต้เป็นคนอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะบ้านอยู่หน้าวัดอยู่อำเภอขุนหาญนะคะนั่นคืออดีตค่ะถามว่าเว้าคำแม่ได้บ่คำแม่นี่เว้าได้ค่ะบ่ได้ดัดจริตแต่ว่าถามว่าได้ทั้งหมดบ่บ่ได้ทั้งหมดดอกค่ะเพราะว่าแม่ไหย่น้อยก็ออกจากบ้านมาหลายปีแล้วเนาะค่ะก็ก็ลืมอันนี้ก็บ่ได้บอกว่าลืมสัญชาตินะคะแต่ว่าถามว่าฟังได้บ่ฟังได้แต่ว่าก็บ่สามารถสิตอบโต้ได้ถ้าเป็นแบบคำแม่สูงๆก็บ่ได้คือกันเนาะค่ะแล้วถามว่าแม่น้อยฟังภาษาส่วยได้บ่ฟังส่วยได้ค่ะแต่ว่ารู้เรื่องบ่คะรู้เรื่องค่ะแต่ว่าก็ตอบโต้บ่ได้เพราะว่าถามว่าได้ทั้งหมดบ่บ่ได้ทั้งหมดดอกค่ะเพราะว่าแม่ไหย่น้อยอายุยี่สิบเอ็ดปีแม่ไหย่น้อยก็ออกจากบ้านมาเนาะค่ะมันก็ไกลและก็ยาวนานแรงการที่จะการที่จะกลับมารื้อฟื้นเนี่ยถามว่ารื้อฟื้นได้บ่รื้อฟื้นได้ค่ะแต่ว่าเป็นบางคำนะคะพี่น้องบ่แม่นดัดจริตแล้วก็บ่ดัดกระแดเพราะว่าในครอบครัวของแม่ไหย่น้อยเป็นคนอีสานจริงๆแต่อาจจะมีเชื้อเท่าที่แม่เว้าให้ฟังอาจจะมีเชื้อหลายเชื้อมาแต่ว่าบ่แม่นเชื้อบ่แม่นเชื้อ เอช ไอ วี บ่แม่นเชื้อโรคเอดส์นะคะเพราะสิติดต่อกันได้แต่ทีนี้ก็อืมก็ดีใจค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆอีหลีบ่แม่นเบิ่งสายตาพี่อั่นเบิ่งสายตาแม่ไหย่น้อยเด้อค่ะว่าขอบคุณอีหลีแบบยิ่งมีพี่น้องเขามากดไลค์ให้กดไลค์ให้นี่กดไลค์ให้นี่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะแต่ว่าถ้ากดไลค์ให้แล้วก็บอกมาแหน่ว่าอันนั้นผิดอันนี้ถูกอันนี้ต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อคันแม่ไหย่น้อยปรับปรุงได้แม่ไหย่น้อยก็สิเฮ็ดให้เนาะค่ะเพราะว่าแม่ไหย่น้อยก็กราบขออภัยอีหลีเพราะว่าอยากรู้บ่คะอุปกรณ์ของแม่ไหย่น้อยในการถ่ายทำมีหยังแหน่คะมีโทรศัพท์มือถือกับมี iPad ค่ะเท่านั้นล่ะค่ะที่เฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้นะคะในตอนนี้ก็มีอยู่สองอย่างก็คือมี iPad กับไอเอ่อมี iPad กับโทรศัพท์มือถือก็ลองคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะคลิปเปิดใจหรือว่าคลิปอ่าขอบคุณพี่น้องโดยการผ่านคอมพิวเตอร์เนาะค่ะโดยการผ่านคอมพิวเตอร์ที่แม่ไหย่น้อยมีปรากฏว่าดำมืดอื้อฮืออื้อฮืออยู่มันคนสิไต้เทียนคุยกันแม่น้อยแม่ไหย่น้อยก็เบิ่งอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยอมให้ผ่านให้คลิปนี้มันผ่านไปเพราะว่าบ่แม่นว่ายอมให้มันผ่านไปโดยแต่โดยดีแต่ว่าอยาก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 อัปโหลดแล้วก็ลองเบิ่งบางทีพี่น้องก็ต้องเข้าใจแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะว่าเออบางทีมันเอ่อเฮาแบบแม่ไหย่น้อยนี่สิขออภัยอีหลีว่าบ่มีความรู้เรื่องนี้อีหลีค่ะเฮ็ดได้อยู่ได้ก็คือโดยการเรียนรู้ด้วยตัวเองอีหลีค่ะเดี๋ยวสิมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าคลิปมันยาวไปพี่น้องก็สิบ่สนใจนะคะสวัสดีค่ะ